สวัสดีครับก็วันนี้ก็ผมจะมาทดสอบตัว RC นะครับตัว RC เป็นรุ่นก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับFS T4B นะครับ ก็เป็น RC แบบ 4 Channel นะครับอันนี้กำลังจะเอาไว้คุมหุ่นของเล่นนะครับก็ตัว RC เองนะครับก็จะมีเป็น Remote Control นะครับ แล้วก็ตัวรับนะครับ ตัวรับซึ่งจะจ่ายสัญญาณออกมานะครับ วันนี้ที่ผมทำนะครับก็คือเอามาวัด Pulse Width นะครับ ว่าสัญญาณที่ได้เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าสัญญาณที่ตัว Control ส่ง radio ไปให้นะครับ ส่วนตัวรับก็จะ gen สัญญาณ pulse ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมทำการทดสอบแล้วนะครับ ก็จะได้รูปประมาณนี้ อันนี้คือจดไว้ก่อนนะครับ ชาวบ้านเขาทำให้ดูเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เชื่อนะครับ <laughs> ก็เลยมาลองทำเองบ้างนะครับนะครับ ในกรณีแรกนะครับ มันก็จะมีช่องสัญญาณอยู่นะครับ ก็เนื่องจากมันเป็น 4 Channel นะครับก็จะมีช่องสัญญาณสำหรับข้างบนด้านขวามือเนาะขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ <coughs> โดยจากการลองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Channel 1 นะครับซ้ายขวานี้ Channel 1 อันนี้ Channel 2 นะครับ ขึ้นลง Channel 2 นะครับ ขวามือตัวขึ้นลงนะครับ เป็น Channel 3 นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเป็น Channel 4 นะครับลองดูกันนะครับในกรณีของอย่างแรกสุดนะครับ ตั้งตัวปรับเนี่ยนะครับไม่อยู่ตรงกลาง ตัวนี้เป็นตัวจูนมันนะครับ ก็ตั้งไว้ตรงกลางก่อนนะครับ สมมุติว่ายังไม่จูนอะไรแล้วกันนะครับพอเนื่องจากผมใช้ Logic Analyzer นะครับรุ่น LA 1010 ของ King's Logic Analyzer นะครับมันก็จะมีซอฟต์แวร์ชื่อ KingWiz นะครับ ซอฟต์แวร์นี้ก็มีทั้งบน Windows แล้วก็ Ubuntu นะครับ ก็เอามาทดสอบได้นะครับ อันนี้ก็คือ scroll mouse นะครับ scroll ตรงล้อวิวตรงกลางนะครับล้อวิวตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ถ้าดูไกลๆแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมดันตัวซ้ายมือขึ้นสุดเลยนะครับ รันไปนะครับ แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ด้วยเหตุผลว่ามันซูมอันนั้นเกินไปนะครับ ลองมาดูก่อนนะครับ อย่างแรกสุดนะครับ เรื่องของตัวเพานะครับ ดูที่ด้านขวามือนะครับ ตรงเมาส์ชี้ขวามือของจอนะครับ เราจะได้ period ของ pulse อยู่ที่ 18.3996 นะครับ millisec นะครับ ซึ่ง อันนี้มันจะเป็นความถี่ที่คงที่ตลอดนะครับ ความถี่ที่ตัว gen ออกมาคงที่ตลอดนะครับ เป็น channel 1 channel 2 channel 3 channel 4 นะครับ อีก 2 channel อีก 2 channel เดี๋ยวนะครับ อีก 2 channel เป็น 56 นะครับ 56 56 ตัว 56 ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าตัว RC จริงๆนะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น 4 channel นะครับ ตัวรับมันมี 6 นะครับ นะครับ มาดูกันที่ channel 1 นะครับ อันนี้ผมเอา probe 0 จับนะครับ มันก็เลยขึ้น probe 0 นะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ ตัว width นะครับ ตัว width ก็คือตัวที่เอาเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับ ตัวที่เป็น logic 1 เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 1.5189 millisec นะครับ ซึ่ง 3 ตัวเนี่ยจะพอๆกัน เดี๋ยวนะครับ ผมเอียงเหรอ โอเค แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ตั้งไม่ตรงนะครับ ก็จะได้ 1.5 นิดๆนะครับ 1.5 กว่าๆนะครับ คือที่ค่ามันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าผมตั้งมันไม่ได้ตรงกลางนะครับ โอเค ไม่นะครับ นะครับ 1.4 1.5 โอ้ โทษนะครับ ผม reverse มันด้วยนะครับ มันตรงด้านล่างนะครับ จะมีสำหรับปุ่ม reverse นะครับ ก็อย่าไป reverse มันเลยนะครับ เอาตั้งตรงๆนะครับ พอ reverse ราคาที่วัดได้ก็จะต่างจากค่าเดิมนะครับ โอเค ในกรณีไม่ reverse นะครับ ก็จะเป็น 1.5 1.5 กว่าๆนะครับ 1.507 1.503 นะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ มาดู Channel ที่ 1 นะครับ Channel ที่ 1 ในกรณีถ้าดันไปขวาสุดนะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว width นะครับ ตัว width เพิ่มเป็นจาก 1.5 กว่าๆเป็น 1.9 นะครับ อันนี้คือดันขวาสุดเลยนะครับ ถ้าดันดึงมาซ้ายสุดนะครับ ดึงมาซ้ายสุดนะครับ ก็ลอง run ดูใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นเหลือ 1.09 นะครับ ซึ่งค่าพวกนี้ลองจดไว้ดูนะครับ มันก็จะ vary นะครับ จากซ้ายสุดไปขวาสุดก็จะประมาณ 0.7 กว่าๆนะครับ 0.7 millisec นะครับ 0.7 ถึง 0.8 millisec นะครับ ขึ้นบนก็เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ลอง run ดูนะครับ โอ้ เมื่อกี้ผมลืมกดนะครับ เอาใหม่นะครับ <coughs> นี่ Channel 2 นะครับ Channel 2 อันนี้ดันขึ้นบนนะครับ ก็ width ก็จะเหลือที่ 1.1 นะครับ 1.1187 นะครับ ถ้าดึงลงมาด้านล่างนะครับ ที่ Channel 2 นะครับ Channel 2 ก็จะกลายเป็น 1.9 นะครับ 1.1 กับ 1.9 นะครับ ก็ต่างกันประมาณ 0.8 millisec เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวซ้ายขวาก็ตัว Channel 3 กับ 4 ก็เหมือนกันนะครับ ในกรณีถ้าจะกลับ logic นะครับไม่ใช่กลับ logic สิกลับตัว pulse width นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในกรณีของอันนี้ Channel 1 Channel 2 Channel 3 แล้วก็ Channel 4 นะครับ ก็เรียงกันไปนะครับ ในกรณีถ้าเรา invert มันนะครับ invert แบบในรูปนะครับ อันนี้ผมทำของ Channel 1 นะครับ เพราะฉะนั้น Channel 1 ก็คือซ้ายขวาถูกไหมครับ เมื่อกี้ Channel 1 ดันขวานะครับ เมื่อกี้ดันขวาค่ามันเพิ่มนะครับ แต่พอ invert แล้วนะครับ ดันขวาค่ามันจะลดแทนนะครับ ทางกลับกันนะครับ ดึงซ้ายก็ค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ Channel 1 นะครับ ค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดึงกลับนะครับ อันนี้ดึงซ้ายนะครับ ค่าต้องน้อยลงนะครับ จะเห็นว่าพอแคบลงนะครับ อ่ะนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ RC นะครับ ส่วนวิธีการเอาไปต่อทำอย่างอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ